สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะเช้านี้ เราก็กรีดยางมาเมื่อกี้นะคะตอนนี้หุงข้าวแล้วก็เดี๋ยวจะทำกับข้าวกินกันนะคะ นี่พ่อเดี๋ยวไปดูพ่อนิ่มทำค้าง ถั่วพูนะคะ นี่ เดี๋ยวให้มันเลื้อยขึ้นตรงกิ่งไม้ไผ่นะคะ ถ้าพ่อนิ่มเข้าไปเลี้ยงอีกก็ให้เพื่อน ดึงมาอีกนะคะนี่ จะได้กินถั่วพูแล้วนะคะแค่เสียบปุ๊บนะคะเดี๋ยวมันก็เลื้อยขึ้น หรือไม่งั้นเราก็เอาไอ้ ยอดของถั่วพูนะคะเนี่ย จับแล้วก็มัด มันก็คงจะขึ้นไปเองโอ้ดกมากเลยค่ะนี่ใช่หมดเลยนะคะเนี่ย อันนี้ถั่วพู มันเพิ่งเป็นเนาะเราปลูกตั้งนานแล้วค่ะแต่ ยังไม่ถึงยามมันก็ไม่เป็นนะเนี่ย โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลย น่าจะมีหลายค้างอยู่ เดี๋ยวก็เอาออกมาอีก ค้างนั้นด้วยนั่นไงพ่อนิ่มใส่ไปแล้วนะคะ แล้วก็ติดริมอีกอันนึงเดี๋ยวให้เพื่อนเอามาใส่อีก เดี๋ยวเราก็จะรอดูนะคะประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์ว่ามันจะเลื้อยขึ้นไปหรือเปล่า นี่นะคะยาวเลย ค้างนั้นด้วย ใช้ไม้ไผ่ที่สวนเราให้เกิดประโยชน์ นี่นะคะหญ้าเต็มล้อพ่อนิ่มเกี่ยวหญ้าคุณแม่ก็กรีดยางรอ พ่อนิ่มเกี่ยว หญ้าเสร็จก็เลยมาช่วยกรีดนะคะก็เสร็จ ทั้งสองอย่างเลย มีแต่หญ้าไอ้คายบ่พ่อ โอ้อันนี้หญ้าเพิ่นชอบมากใช่ไหมที่เพิ่นมองหา
นานซอกแซกซอกแซก
โอ้ยืดคอออกมาจากคอกแล้ว คุณนายตื่นหรือยังเนี่ย โอ้ยังไม่ตื่นยังไม่ทันสายเท่าไหร่ คุณนายตื่นสายจริงๆนะคะนี่กำลังเริ่มบาน นี่ บานน้อยเดียวถ้าแดดๆนู่นแหละค่ะถึงมันจะสวยงาม อันนี้ก็ติดแล้วค่ะนี่ ดีกว่าไม่ดึงมาปลูกนะตอนนี้ดอกเขายังเล็กเนาะ เพราะว่าเราย้ายมาใหม่ๆเดี๋ยวเขาก็ มีดอกที่สวยๆแล้วล่ะอันนี้สีขาวนะคะ ไปเดี๋ยวเราตามไปนะคะ นี่กำลังบานคุณนายตื่นสายนะคะนี่ ถ้าสายๆนี่บานเต็มคุเลย บานเต็มกระถาง ไปไปดู สามสาวนะคะ โอ้โห ช่วงเช้านี้พ่อก็คงจะไม่ได้ออกเลี้ยงหรอกเนาะ เพราะเขากินเขาได้หญ้ากินแล้ว สาวๆก็ยังน่ารักอยู่เลยเนี่ยโอ้โห ก็คงจะออกเดินรอบบ่ายนะคะวันนี้พักก่อนเมื่อวานนี้ค่ำเกิน อ่าดูมันขอบคุณพ่อแล้วนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ดึงให้หน่อยเชือกนะพ่อปมมันนะลงมาจงข้างล่างละ เออไปไว้ข้างหลังนู่น อืม ยังมองพ่ออีกโอ้ยโคตรมีความสุขเลยนะจ๊ะ ย่าก็ได้กินอร่อยอร่อยเลย นั่น ต้องให้สองรอบใช่ไหมพ่อนิ่ม รอบเดียวนี้ไม่ได้มันจะทำเล่น ดูขนเขาตัวจะเท่าแม่แล้วพ่อโตเร็วเถอะเนาะ สีสุกทำไมโตเร็วจังเลยลูก จะเป็นสาวแล้วนะเนี่ย ถึงปีหรือยังพ่อ
ถึงแล้วมั้ง
ตัวเล็กนี่นะบอ ปีหน้าก็ได้ผสมแล้วบอพ่อนิ่ม ปีหน้ามันจะถึงแล้วนี่เนาะยังปีถัดไปนู่นแหละ โอ้เป็นแม่สาวที่สวยมากเลยแหละนี่ เป็นแม่พันธุ์ชั้นดีเลย
สาวสวยแห่งบ้านไร่
เออสาวสวยแห่งบ้านไร่พ่อนิ่มบอก
ชายใดจะมอง
อยากจะหาไอ้ตัวผู้มาไว้สักตัวอยู่นะพ่อ ตัวสวยๆเอาเล็กๆค่ะมาเลี้ยงเอางามๆไว้เป็นพ่อพันธุ์ในคอก
ทำแสกเมื่อคืนนี้ให้ลงน้ำเลย
เออทำแสบพ่อนี่บอกว่าให้ลงน้ำ อาบแล้วไม่ยอมขึ้น นี่นะคะเดี๋ยวคุณแม่ก็พา เอฟ ซี มา หาหนอนไร่ไปแกงนะคะเที่ยง เราก็ต้องหาไว้ก่อนแล้วก็ไปต้มไว้นะคะไป เราก็มาข้างๆสวนไผ่คุณแม่นะคะนี่อันนี้สวนไผ่ แล้วก็อันนี้ก็ลำธารลำห้วยน้อยๆนะคะ โอ้ยน้ำใสมาก นี่เพื่อนคู่ใจก็มาด้วยปะ ไปส่องสิอ้วนมีไหม มีหน่อไร่ให้พอได้แกงไหมเนี่ย เอาประมาณถ้วยก็พอละไม่ต้องเอาเยอะนะคะ อุ้ย นี่ น้ำใสไหลเย็น อ้วนก็กินน้ำแล้วค่ะ ไปไปไป โอ้โห ใสกิ๊กเลยค่ะ อ้วนมองใหญ่เลย เย็นมากค่ะมาอยู่ตรงนี้เย็นมากเลย โอ้โหแหนงหน่อไม้เยอะแยะ นี่ค่ะทุกคนหน่อไม้นะ โหเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราก็เอา แหนงแบบนี้แหละ นี่นะคะเอาไปปอกที่ไร่เรานะคะนี่ เอาน้อยๆแบบนี้แหละอร่อย แกงทุบ เดี๋ยวเราค่อยซ่อมโอ้นข้างใน เยอะแยะเลยค่ะทุกคน เอากอไหนก็ได้หมดนี่กอนี้ด้วย โอ้โหอ่อนมากนี่ไง หน่อไร่น้อยๆแบบนี้แหละ มันน่าแกงเลยพอดีแกง อือหือ นี่ไงคะ เล็กๆแบบนี้แหละ นี่ อีกหน่อนู่น นี่ไงคะนี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็ตัดเอา นี่นะคะหน่อเล็กๆแล้วก็เอามีดนะขุดขุดขุด แล้วก็หักเอาเลย นี่ใกล้ๆสวนเรานี่ หน่อนี้ด้วย อ่อนมากนี่ค่ะ พอดีเลยแกงทุบ นี่ ใส่ไปในตะกร้า นี่ค่ะเห็นอีกแล้วเสียดายไม่ได้เอา เสียมมานะคะพี่น้อง เอามีดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ขุดๆไปก็ เอามีดนะคะเฉาะเอาเลย นี่แหละ ง่ายๆ นี่ได้แล้วค่ะ อุ้ยพอดีมากอีกหน่อนั่นน่ะ เอาแค่พอแกงหม้อน้อยๆค่ะ เอฟ ซี เอาไปเยอะก็กินไม่หมด นี่นะคะเห็นอีกแล้ว เอาข้างขอบสวนเรานี่แหละ อ้วนไปไหนแล้วเนาะ นี่ค่ะแล้วก็แทง แล้วก็หักเอาเลย นี่ได้แล้วจ้า อ้วอ้วแล้วนี่ พอดีไม่ต้องแก่ไป นี่นะคะอีกหนอ โอ้อ่อนมาก นี่ค่ะ นี่นะคะได้พอแกงแล้วค่ะ หนึ่งตะกร้าน้อยหนึ่งหม้อน้อยนะคะ หักเอาข้างๆสวนก็ได้อาหารเที่ยงแล้วค่ะ มื้อเที่ยงแกงหน่อไม้ใส่ ชะอมปลาหมึกปลาร้านัวๆนะคะมากินด้วยกันนะคะ นี่ เดี๋ยวคุณแม่ก็ต้องไปปอกนะคะแล้วก็ต้มไว้ก่อนเที่ยงเที่ยงค่อยแกงนะคะ เช้านี้ก็จะป่น ปลานะคะเพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็ถูกอีกสองตัวนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ